เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถ สวยๆราคาย่อมเยาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda Civic ครับ Civic โฉมตาโต เครื่องเกียร์ดีครับบอดี้เดิมๆบางๆสีก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยบางจุดนะครับแต่โดยรวมแล้วยังเงางามยังสวยยังโอเคครับบอดี้เดิมไม่มีรอยชนหนักรถปี 40 เครื่องดีเกียร์ดีแอร์เย็นครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลใช้เดินทางไกลได้สบายเล่มเอกสารชุดโอนก็มีให้พร้อม แม็กยังสวยยางยังดอกหนาเลยใช้ได้อีกยาว ภายในสะอาดสมบูรณ์มากๆนะครับเจ้าของดูแลอย่างดีแผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุดเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าห้องโดยสารสวยเลยครับ เบาะสวยไม่ขาด คุ้มค่าคุ้มราคาครับ39,000 บาทพิกัดดูรถอยู่เชียงใหม่ครับเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนัดดูรถนัดทดลองขับสามารถติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลยถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ